รับชมข่าวกันต่อเลยค่ะ กลับไปดูงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ งานนี้คึกคักมาก หลายคนบอกว่าชอบค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นนั้นแรงสะใจมาก แล้วก็ได้รับความรู้จากการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราเอาบรรยากาศในงานที่ผ่านมามาฝากกันค่ะ โดยการจัดงานมหกรรมการเงินครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ งาน MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม เชียงใหม่ ปีนี้จัดมาต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบแปด ค่ะ ตลอด สาม วันที่ผ่านมานะคะ ได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องชาวเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ผู้เข้าร่วมชมงานนะคะให้ความสนใจผลิตภัณฑ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านที่เป็นธุรกรรมยอดฮิตนะคะ คนสนใจสมัครใช้บริการ รวมถึงเงินฝากและประกันสำหรับวางแผนภาษีช่วงโค้งสุดท้ายของปีค่ะ
ก็มาดูในเรื่องของประกันบ้างบางส่วนนะครับ ประกันให้กับสำหรับลูกด้วยอะไรเงี้ยครับบางส่วน แล้วก็ประกันชีวิตของตัวเองด้วย เป็นงานที่ดีนะครับ ก็เปิดโอกาสให้กับ ประชาชนคนทั่วไปเนาะมาดูสินเชื่อที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเป็นเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็แต่แต่ละคนที่มาก็ได้ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย
ชอบว่ามันมีมันมีธุรกรรมหลากหลายให้เราเลือกค่ะ ทั้งดอกเบี้ย ดอกเบี้ยบ้าน ดอกเบี้ยเงินกู้ แล้วก็มีการทำประกันชีวิต แล้วก็ได้ของที่ระลึกกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวก็คือมาดูแบบธนาคารเตรียมรีไฟแนนซ์บ้านในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกว่ามันเหมือน one stop service อะค่ะ คือแบบทุกธนาคารก็คือมาที่นี่เลยแล้วก็ตอบโจทย์ เราไม่ต้องแบบเดินไปถามธนาคาร
มาหาซื้อประกันให้ลูกค่ะ เพราะว่าด้านนอกบางที่ก็จะไม่ได้มีโปรโมชั่น แต่ว่าในงานก็จะมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสียงตอบรับนะคะที่ยืนยันเลยค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้เรียกว่าถูกใจประชาชนนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะการจัดงานครั้งนี้วารสารการเงินธนาคาร ผู้จัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ยังได้ร่วมกับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะจัดกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมค่ะ ส่งมอบโครงการศูนย์เรียนรู้คอมพิวเตอร์ ห้องสมุดชุมชน แปลงเกษตรสาธิตเพื่ออาหารกลางวัน แห่งที่ สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่ มอบให้แก่โรงเรียนชลประทานผาแตก ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนไทยในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
เนื่องในโอกาสที่วารสารการเงินธนาคาร ได้มาจัดงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ สิบแปด นะที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะในคราวนี้นะเราก็จึงได้ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่ก็คือโรงเรียนชลประทานผาแตกนะคะด้วยการส่งมอบนะห้องสมุดนะคะนำหนังสือใหม่นะมาให้น้องๆนะรวมถึงอุปกรณ์ทางการกีฬา แล้วก็อุปกรณ์การเรียนและรวมถึงทุนการศึกษาวันนี้เราได้มาทำห้องสมุดคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะห้องคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆด้วย ก็น้องๆก็จะได้ต่อยอดทางด้านการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะคะเรื่องของการอ่านหนังสือ
เราก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะที่ที่มีโอกาสมาโรงเรียนนี้ทำ ซี เอส อาร์ กับ partners ของเรานะถึงแม้ว่าโรงเรียนนี้จะภายนอกอาจจะดูดีนะแต่ว่าในภายในนะสภาพของ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ค่อยดี แล้วเช่นนะเช่นเช่นคอมพิวเตอร์ระบบระบบคอมพิวเตอร์ช้ามากแล้วก็เวลา พนักงานมาดู System คอมพิวเตอร์เอ้ยคอมพิวเตอร์ยังใช้ Windows เวอร์ชันเจ็ด อยู่นะอันนี้เก่ามากแล้วก็อัปเกรดไม่ได้แล้ว ซี เอ็ม บี ไทยก็บริจาคคอมพิวเตอร์ใหม่นะให้ให้โรงเรียนนี้ก็ระบบก็ก็ก็เร็วขึ้นแล้วตอนนี้ก็หวังว่านักเรียนก็ก็ในการเรียนก็สะดวกมากขึ้นนะงาน ซี เอส อาร์ ของเราก็รวมถึง การ แบ่งปันความรู้ที่เกี่ยวกับบัญชีม้ากับความยั่งยืน
และในงานนี้นะคะยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกค่ะ รับของที่ระลึกกลับบ้าน และความบันเทิงนะคะจากเหล่าบรรดามัสคอตที่มาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ค่ะ และที่สำคัญคือมีการสัมมนาด้วยนะคะ ให้ความรู้เรื่องภัยการเงิน สามารถรับชมย้อนหลังได้เช่นกันค่ะ ที่ทาง Facebook นะคะ Money and Banking Channel รวมถึง Facebook การเงินธนาคารค่ะ ส่วนการจัดงานครั้งถัดไปพบกันได้ค่ะมหกรรมการเงินกรุงเทพส่งท้ายปีนี้แล้วน่าจะจัดกันเดือนหน้านี้ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ที่ Exhibition Hall ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
รับรองเลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษละค่ะ มาฝากสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกรรมทางการเงินส่งท้ายปีกันนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังสามารถที่จะลงทุนในเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ